สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Miang Prisa นะคะ มีการเปลี่ยนชื่อช่องนิดหน่อยจากเมี่ยงเมี่ยงทาโร่เป็นช่อง Miang Prisa เนาะ วันนี้เมี่ยงจะมาทำคลิปเป็นคลิป ดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 25-31 พฤษภาคม 2563 แต่ต้องแจ้งก่อนว่าการอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มอ่านไพ่กันดีกว่าเนาะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในด้านของความรัก คนที่มีคู่แล้วเนี่ยมีความสุขดีนะคะ เป็นสัปดาห์ที่พูดคุยกันเข้าใจ คือเหมือนแบบไม่มีอะไรอะค่ะ คือความสุขมีความชัดเจน มีการแบ่งปัน มีความรักที่เท่าๆกัน เป็นความรักที่ต่างคนต่างฝ่ายต่างเข้าใจกัน ต่างฝ่ายต่างหยิบยื่น ความรักความหวังดีให้แก่กันและกันนะคะสำหรับคนโสดเนี่ย คนโสดจะเจอคนที่ถูกใจ แต่คนคนนี้เขาจะมามาหายหาย เขาจะ มาแป๊บๆแล้วเดี๋ยวก็หายไปอีก แล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้วก็หายไปอีก มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะน้อยใจนะคะ แต่สัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่มันค่อนข้างที่จะชัดเจน อาจจะเขาจะอาจจะมาอยู่ตลอดเลย หรือว่าเขาอาจจะหายไปตลอดเลย อันนี้ก็คือสัปดาห์นี้ก็คือจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ในด้านการงานเนี่ย การงานคุณจะต้องแบ่งเวลาจัดสรรเวลาให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ อาจจะต้องหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองบ้าง อาจจะต้องแบ่งงานจัดสรร การทำงานอย่างเป็นระบบมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย คุณสามารถหมุนเงินจัดการในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงเนาะ เอาละค่ะ ครบนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 25 ถึง 31 พฤษภาคม 2563 นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Miang Prisa ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ